แล้วนะครับวันนี้เรามารีวิวโทรศัพท์กันนะครับ นี่ครับก็คือเป็นโทรศัพท์ Samsung A31 นะครับโอเค นะครับเดี๋ยวผมจะมาดูครับว่ากล่องเป็นไง
อะไร
ก็เป็น Samsung Galaxy นะครับ
หวานเลย
มาเปิดกันเลย นะครับเปิดขึ้นมาครับก็เห็นข้างในเป็นหน่อยนั่นแหละ
ไอ้คืนน่ะนอนตอนป๊า
เพราะต้องเก็บตัวโทรศัพท์ครับตอนซื้อมา
หนัง
ก็นี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้
คืน นอนตอนกับป๊า นอนแบบเฮ้ย
ชึบนี้ชึบ
ก็ไม่รู้
โทรศัพท์เดี๋ยวค่อยรีวิวครับ
เราก็ ตาย
แต่วางไว้ตรงนี้ก็จะมีหัวชาร์จสีดำ
ใช่ป่ะเสร็จแล้วเราก็เล่นซ่อนแอบไง
ผมเลือกสีดำ ตัวแกะ
แอบ
มีเป็นสาย
เสร็จแล้วบอสอะก็หลับ
เป็นไอ้นี่ครับหูฟัง
หลับ เลยบอสหลับเลย
โอเค นี่คือตัวอะไร อ๋อน่าจะเป็นแค่ตัวล็อกไว้เฉย
นอนหลับตอนไหนรู้ป่ะ
ๆนี่ครับ
ตี 4ที่เขารู้นอนหลับตี 4เลยแหละ
ก็จะเป็นกล้องหน้า
เช้าเลย
แล้วก็เป็นกล้องสแกนนิ้วมืออะไรอย่างเงี้ยครับ
เนี่ยลูกเนี่ย
ตรงนั้นก็จะเป็นกล้อง4เลนนะครับ
เสร็จแล้วแม่ก็ลุกขึ้นมา
แล้วก็เอาไว้เล่นเกมก็สบายนะครับตอนซื้อมาเขาบอกว่า
บอสไปนอนในห้อง แม่ก็ลุก
มีแรมถึง8 GB นะครับ
รักกันนะ
ก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเค
เดี๋ยววันไหนเราอะไปไหว้ที่
ส่วนคลิปลองใช้เดี๋ยวผมจะทำแยกอีกทีนะครับ
องค์พระมาเออ
นี่ครับกล่องก็จะเป็นประมาณนี้
โอเคนะ โอเค เพราะว่า
นะครับ
องค์พระเดี๋ยวเขา
นี่ครับ
จะ
จะเป็นประมาณนี้ครับ
เอาของมาแล้วเดี๋ยวเราก็ไปกิน เฮ้ย ปุ๊บ ปุ๊บ เอ้ยจ้ะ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 
โอเค
ไปกันลูกนะ
งั้นก็ คงจะมีแค่ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวค่อยมารีวิวตัวโทรศัพท์กันนะครับ
จ้ะ
ดีช่วงนี้ไม่ค่อยว่างตอนนี้ใช้เครื่องเก่าไปก่อนครับ
ครับผม
ยังไม่ติดฟิล์มติดอะไรเลยครับ โอเค
เดี๋ยวรอเดี๋ยว
งั้นผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
รอเขา